ไม่ดี ไปขโมยของเขา
ใช่เปล่า
เขาว่ากันนะ ข้างใน พวกตำรวจอะ
หืม
ไก่ไม่ตื่นเช้า
อะไร
เกลเป็นไร สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
แฟนเราชอบอย่างเลยดำๆเนี่ย ชอบคนดำๆเป็นแฟนเฉยๆส่งตังมาให้กินใช้เล็กๆน้อยๆตัวเองก็ยังดี
อืม ส่งมาเรื่อยไปเลย เกลอย่าเล่นเดี๋ยวแบตหมด
พึ่ง
เอาเครื่องดำเลย
โอเคได้ เอาเครื่องทำหนูพี่กายไม่พี่กายเอาเครื่องทำหนูอ่ะ
โอ้พี่กายฟ้องแล้ว
กาย กายเครื่องดำน้องอะ
โอ้
แบตหมดแก
อะไร
ก็เล่นไม่ชาร์จเลย
พระเอกไหม
พอโทรมา